เครื่องรางของขลัง ที่ถูกสร้างขึ้นจากวัตถุต่างๆจำลองเป็นคนหรือสัตว์ และปลุกเสกจากผู้มีวิชาอาคม จนมันกลายเป็นสิ่งที่ผู้คนต่างแสวงหามาบูชา เพื่อเป็นของขลังติดตัวป้องกันสิ่งชั่วร้าย สวัสดีครับผู้ชมทุกท่าน วันนี้ หลอนไดอารี่ ได้นำเรื่องราวของหุ่นพยนต์ เครื่องรางของขลัง ที่มีอิทธิฤทธิอานุภาพมากมาย มานำเสนอให้ได้รับชมกัน โดยเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เชิญรับชมรับฟังพร้อมกันได้เลยครับ หุ่นพยนต์ หมายถึง หุ่นจำลองขนาดเล็กที่ถูกสร้างขึ้นโดยผู้มีความรู้และความสามารถในการใช้วิชาอาคม ที่เรียกกันว่า ผู้ทรงวิชาอาคมหรือจอมขมังเวท โดยจะนำเอาวัตถุต่างๆมาขึ้นรูป ให้มีลักษณะเป็นตุ๊กตาหรือหุ่นขนาดเล็ก แล้วประกอบพิธีกรรมปลุกเสกไว้ในหุ่น เชื่อกันว่า หุ่นพยนต์สามารถปกป้องคุ้มครองเจ้าของ จากภัยอันตรายทั้งปวง รวมถึงดลบันดาลโชคลาภให้มีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต ที่มาของคำว่าพยนต์ มีความหมายว่า สิ่งที่ผู้ทรงวิชาอาคมปลุกเสกให้มีชีวิตขึ้นมา วัสดุที่ใช้ในการสร้างหุ่นพยนต์มีหลากหลายชนิด เช่น ดิน หญ้าแพรก ผ้า ไม้ ขี้ผึ้ง และโลหะเป็นต้น โดยจะนำมาขึ้นรูปเป็นหุ่นจำลองของคน สัตว์เทวดา ยักษ์ โดยอาศัยหลักการว่า อยากได้รูปร่างแบบไหนก็ให้ทำหุ่นแบบนั้น ตามแต่ความต้องการ และความเหมาะสมกับงานที่จะให้ไปทำซึ่งจะมีตั้งแต่ขนาดใหญ่ ไปจนถึงขนาดเล็กสามารถพกติดตัวได้ ปัจจุบัน ที่นิยมกันมาก คือการปลุกเสกหุ่นพยนต์จากโลหะอาถรรพ์ เป็นวัตถุที่ใครๆต่างก็ยอมรับว่าขลัง และมีอานุภาพทวีคูณเป็นอย่างมาก โดยผู้ที่มีวิชา จะใช้โลหะจำพวกตะปูสังฆวานร เหล็กตรึงโลงศพเจ็ดป่าช้า เหล็กขนันผี เงินปากผี100 วัด ตะปูโลงศพ9 วัด รวมทั้งสิ่งของอาถรรพ์อื่นๆอีกมากมาย ซึ่งวัตถุพวกนี้ จะต้องมีความเกี่ยวพันกับคนตายทั้งสิ้น เพราะเชื่อกันว่า พลังของภูตผีปีศาจ จะมีอานุภาพด้านความดุร้ายอำนาจและการข่มขวัญศัตรู ผู้ที่มีวิชาอาคม จะทำพิธีปลุกเสกหุ่นพยนต์ เรียกกันว่าวิชาผูกหุ่น โดยจะใช้คาถา เรียกพรายให้เข้าไปอยู่ในตัวหุ่นพยนต์ทุกตัว ตามหลักของกสิณ หรือการเพ่งกระแสจิตสมาธิ คือปลุกเสกให้เกิด เรียกสูตรเรียกนามเรียกจิตให้มีฤทธิ์มีเดช และเสกบรรจุลมปราณให้แก่หุ่นพยนต์ ตรึงรูปตรึงนาม เสกจนหุ่นพยนต์นั้นเคลื่อนไหวได้ และเรียกดวงจิตของหุ่นพยนต์ให้มีฤทธิ์มีตัวตน เล่ากันว่า หุ่นพยนต์ มีการสร้างมาตั้งแต่สมัยโบราณ ผู้ที่มีวิชาอาคม มักจะเลี้ยงเอาไว้ใช้งานเนื่องในโอกาสต่างๆดังนั้น หุ่นพยนต์จึงเปรียบเสมือนเงาตามตัว จะช่วยกระซิบบอกเหตุให้โชคให้ลาภ ระวังภัย และสามารถใช้เล่นงานศัตรูคู่อริได้ ถ้าหากปล่อยหุ่นพยนต์ในวันพระ ก็จะยิ่งทำให้มีฤทธิ์มีเดชมากขึ้น ทำให้คู่อริศัตรูนั้น มีอาการเจ็บป่วยโดยไม่รู้สาเหตุ เกิดอารมณ์แปรปรวนเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย คล้ายคนโดนของเข้า หรือที่เรียกกันว่าลมเพลมพัด ผู้ที่นำหุ่นพยนต์ไปใช้งาน จะแบ่งหลักๆเป็นสองสาย โดยมีสายขาวและสายดำ สายขาวหรือสายเทพ มักเป็นหุ่นพยนต์ที่สร้างขึ้นด้วยวัสดุธรรมชาติ เน้นการปลุกเสกเพื่อใช้งานในทางปกป้องคุ้มครองเจ้าของ คอยดูแลคนในบ้านเรือน ขับไล่ไสมือสิ่งอัปมงคลทั้งหลาย เปรียบเหมือนบอดี้การ์ดที่มีความซื่อสัตย์และจงรักภักดีต่อเจ้าของ จะแสดงอิทธิฤทธิ์เพื่อการดูแลเจ้าของเท่านั้น และจะไม่หวนกลับมาทำร้ายเจ้าของโดยเด็ดขาด ส่วนสายดำหรือสายพราย จะมีการปลุกเสกบรรจุมวลสารอาถรรพ์ต่างๆเพื่อให้หุ่นพยนต์มีฤทธิ์เดชมากกว่าปกติ ซึ่งมวลสารที่นำมาใช้ จะมีความเกี่ยวข้องกับวิญญาณ ศพป่าช้า น้ำมันพรายตะปูตอกฝาโลงเป็นต้น อาคมของสายดำมักจะเกี่ยวข้องกับสิ่งชั่วร้าย เช่นภูตผีปีศาจวิญญาณร้ายและมนต์ดำ ส่วนมาก ผู้ที่ครอบครองหุ่นพยนต์พวกนี้ มักจะเป็นผู้ที่มีอาคมสายดำจะนำวิชาที่ร่ำเรียนมาไปใช้ในทางที่ผิด และนำมาทำร้ายผู้อื่นเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว เช่น การทำหุ่นเสน่ห์ยาแฝง ทำให้ผัวเมียเลิกกัน หรือการใช้หุ่นพยนต์ควายธนูไปทำร้ายผู้อื่น เล่ากันว่าไสยศาสตร์ด้านนี้เป็นศาสตร์ด้านมืดเป็นศาสตร์อาถรรพ์ต้องคำสาป ใครที่ได้เรียนและนำไปใช้ จะทำให้ชีวิตไม่มีความเจริญรุ่งเรือง ทำสิ่งใดก็ติดขัดไปหมด ไม่ประสบความสำเร็จ ผู้ที่เรียนวิชาด้านนี้ ถ้าภายใน1 ปีไม่ได้ปล่อยของออกไปทำร้ายผู้อื่น มนต์ดำนั้น ก็จะย้อนกลับมาทำร้ายคนในครอบครัวของตัวเอง ทำให้เจ็บป่วยหนัก ผอมแห้งแรงน้อยจนทำการทำงานไม่ได้ ค้าขายอะไรก็ไม่ขึ้น ในปัจจุบันนี้ หุ่นพยนต์ กลายเป็นเครื่องรางของขลังที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง ทั้งในหมู่ผู้ที่เชื่อในไสยศาสตร์ และผู้ที่ชื่นชอบของสะสมประเภทนี้ โดยเรื่องราวทั้งหมดนี้ ก็เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่อง หุ่นพยนต์ เครื่องรางอาถรรพ์ สามารถรับชมคลิปอื่นๆของหลอนไดอารี่ได้ที่วิดีโอแนะนำและ playlist ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ได้เลยครับ และอย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับแอดมินตามอ่านทุกคอมเมนต์เลย สุดท้ายนี้อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามหลอนไดอารี่เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ